Hello.
สวัสดีครับผมเต๋า สมชายเหมกันนะครับเล่นเป็นลุงพลฮะ คือเป็นคนเฝ้าสวนนะครับแล้วก็อยู่บ้านโบราณแล้วก็มีโฮมสเตย์จะวังเวงแล้วก็ลึกลับหน่อยเป็นคนที่ดูน่ากลัวอยู่กับสิ่งที่มองไม่เห็นตลอดเวลาแล้วก็เป็นคนแบบอยู่คนเดียวทึมๆเลย ลุงพลกับพี่เต๋ามันต้องต่างอยู่แล้วฮะพี่คงไม่เป็นคนอย่างนี้แน่นอน <laughs> ลุงพลในเรื่องเขาทั้งเรื่องอ่ะ อยู่อย่างเงี้ย โอเคลุงพลนะ พี่เต๋าก็ยิ้มหน่อย <laughs> นั่นแหละครับคือจริงๆแล้วบทบาทของการแสดงเนี่ยอะไรก็ได้ในโลกนี้ซึ่งในมุมมองของพี่พี่คิดว่าถ้ามันน่าสนใจมันได้หมดจริงๆส่วนความน่ากลัวเนี่ยมันก็อารมณ์แล้วก็บทมากกว่า บางทีแบบทางของบททางของการแสดงเนี่ย มันมีอะไรที่ซ่อนไว้อีกหลายอย่าง สนุกดีครับอย่างที่บอกคือตัวผมเองเนี่ยก็เป็นนักแสดงคนหนึ่งอ่ะเวลาผู้กำกับบอกหรือคุยกับเราเนี่ยเราก็จะมีมุมมองถามเขาหรือว่าเขาต้องการอะไรมากน้อยขนาดไหนเราก็ต้องฟังผู้กำกับอยู่แล้วเพราะว่าการที่ผู้กำกับเขาประเมินภาพมาทั้งหมดตั้งแต่เริ่มเรื่องจนจบเรื่องเนี่ยเขาจะรู้ดีกว่าเราก็สนุกดีต้องลองไปดูฮะอยากให้ไปดูว่ามันเล่าว่ามันไม่สนุกเท่าเห็นของจริง ครับผมก็อยากจะฝากภาพยนตร์เรื่องทวงคืนนะครับ มันเป็นหนังแบบไหนนะฮะ จะบอกว่ามันเป็นหนังผีมันก็ยังไม่ใช่จะไซไฟก็ยังไม่ใช่แฟนเตอร์มันเยอะ เอาเป็นว่าต้องดูแล้วกันดูไหมทวงคืนนะครับ13 กรกฎาคมนี้นะครับในโรงภาพยนตร์
อยากทวงคืนกันนักใช่ไหม